ก็ขอกราบ นมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมโมรี เจ้าคณะภาคหนึ่งกรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวัดวัดพุทธชัยญาติแล้วก็เป็นรองอธิการบดีมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ซึ่งวันนี้ทาง พระเดชพระคุณได้มีโอกาสมากราบ คารวะ ท่านหลวงพ่ออาจารย์ธรรมานันทะวัดธรรมโอลำปาง ซึ่งท่านพระเดชพระคุณได้เคยขึ้นไปศึกษาบาลีใหญ่นะที่วัดธรรมโอ นะในช่วงที่เป็น พระ เจ้าคุณชั้นสามัญนะในช่วงนั้นนะท่านได้ขึ้นไปศึกษาบาลีที่วัดธรรมโอ นะและก็ได้มีความเคารพนะหลวงพ่อธรรมานันทมหาธีระ นะซึ่งวันนี้ท่านได้เข้ามากราบนมัสการมาถวายสักการะหลังจากนั้นนะก็ทราบข่าวนะการจัดสัมมนางานของเราของพวกเราทั้งหลาย นะก็ได้มาเยี่ยมเยียนถึงสถานที่ให้กำลังใจ นะซึ่งการจัดงานสัมมนานี้นะจุดประสงค์ก็เพื่อให้พระนะพระหนุ่มเณรน้อยนะที่ยังไม่มีความรู้ในเรื่องของพระวินัย ได้มีความรู้ในการที่จะนำไปประพฤติไปปฏิบัตินะแล้วก็ในก่อนที่ช่วงเข้าพรรษานะสามารถที่จะนำไป นะเป็นแนวทางในการปฏิบัติในการอยู่จำพรรษาสำหรับพระภิกษุใหม่ได้นะเพราะฉะนั้นนะท่านได้มาเยี่ยมเยียนพวกเรานะก็ในโอกาสนี้กระผมในฐานะตัวแทนนะของพระที่นะจัดงานสัมมนาก็ขอกราบขอบพระคุณกราบนมัสการนะพระเดชพระคุณที่ได้ นะ มี เมตตานะมีกรุณานะต่อ ลูกศิษย์ลูกหานะต่อภิกษุสามเณรที่มาร่วมสัมมนาที่วัดจักแดงวันนี้ก็มีประมาณ300กว่ารูปนะสามเณรก็ประมาณ 50-60 รูป แล้วก็ได้มาร่วมสัมมนา ที่วัดจักแดงนะเมื่อปี 49 ก็จัดมาแล้วครั้งหนึ่งปีนี้ก็เป็นปี 52 นะเมื่อก่อนนั้นมีอยู่100กว่ารูปแต่ปีนี้ก็มีถึง300รูปมีพระภิกษุสามเณรที่สนใจในเรื่องพระธรรมพระวินัย นะซึ่งพระเดชพระคุณก็เป็นผู้ที่สนใจในเรื่องการศึกษาโดยเฉพาะบาลีใหญ่ได้เปิดการศึกษาบาลีใหญ่ที่วิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโคตนะที่วัดจักแดงก็ได้เปิดการศึกษาเช่นเดียวกันแล้วก็ได้จัดสัมมนานะพระวินัยขึ้นนะเพื่อให้พระภิกษุสามเณรได้ตระหนักเห็นคุณค่าของพระธรรมพระวินัย นะก็ในการนี้นะเมื่อพระเดชพระคุณได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนนะที่วัดมากราบคารวะนะหลวงพ่อเจ้าวาดวัดธรรมโอนะก็นิมนต์พระเดชพระคุณมาเยี่ยมเยียนนะให้พวกเราได้มีโอกาสนะคารวะ และก็ได้เห็นการศึกษาพระธรรมวินัยของพวกเราเพราะฉะนั้นก็เป็น โอกาสดีและก็เป็นโอกาสที่พวกเราทั้งหลายจะได้คารวะนะพระเถระซึ่งนะได้แวะมาเยี่ยมเยียนได้เห็นคุณค่าของพระธรรมวินัยนะโอกาสต่อไปนี้ก็ให้พวกเราทั้งหลายนะได้ประนมมือนะขึ้นพร้อมกัน นะเดี๋ยว
นิมนต์ลุกขึ้นยืนครับ
กราบนิมนต์ขึ้นยืนครับเดี๋ยวผมจะนำว่าตามมหาเถเรปมาเทนะทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ขมะตุโนพันเต
อหังขมามิตุมเหหิปิเมขมิตพัง
ขมามะพันเต
ทุ ท่านพระมหาประนอม และพระภิกษุสามเณรผู้เข้าร่วมสัมมนาพระวินัยปิฎก ของ สำนักศาสนศึกษาวัดจากแดง ผมขออนุโมทนา ต่อโครงการนี้เป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านพระมหาประนอมพร้อมทั้งคณะ ได้มี ความเห็นหรือที่เรียกกันว่าสายตายาวไกล จัดให้มีการสัมมนา พระวินัยในครั้งนี้ มุ่งหวังให้เกิดความรู้ ความเข้าใจ พระวินัย ซึ่งเป็นพุทธบัญญัติ และเป็นหลัก หรือที่เรียกว่าเป็นชีวิต ของภิกษุในพุทธศาสนา พระวินัย ที่ว่าถือว่าเป็นชีวิตของพระ เพราะถ้าหากว่ามีความประพฤติบกพร่อง ในพระวินัย ชีวิตในการดำรงเพศบรรพชิตเนี่ย ก็บกพร่องด้วย เมื่อชีวิตในเพศบรรพชิตบกพร่อง การปฏิบัติธรรม จะไปเจริญสมถกรรมฐานหรือวิปัสสนากรรมฐาน มันก็ไม่พัฒนา หรือก้าวขึ้นสู่ระดับ สูง ได้ นี่เป็นประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งนั้นก็เป็นที่ทราบกันเป็นอันดีแล้วว่าพระวินัยเป็นรากแก้ว ของพระพุทธศาสนา ดังนั้นที่ ให้มีการสัมมนา จึงมีประโยชน์ ทั้งท่านทั้งหลาย ทั้งที่ ผู้ที่ไม่ได้มา ได้ทราบ ก็สามารถที่จะยึดถือเป็นแบบอย่างได้ ผมเองในส่วนหนึ่ง มีชีวิต เข้าไปเกี่ยวพัน กับสำนักเรียนวัดท่ามะโอ เข้าไปเกี่ยวข้อง กับ ท่านพระอาจารย์ธรรมานันทะ ด้วยการ ศึกษา สิ่งที่ ประเทศไทยเราขาด หรือสิ่งที่ตัวผมเองขาด นั่นก็คือการศึกษา คัมภีร์ไวยากรณ์ชั้นสูงก็แล้วกันขอใช้ศัพท์ในที่นี้หรือ เขาเรียกว่าสัทธาวิเศษ ในประเทศไทยเราเนี่ย ถูกทิ้งมา ไม่ได้ศึกษากันประมาณ ถึงปัจจุบันนี้ไม่น้อยกว่า120 ปี น่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะตั้งแต่ไวยากรณ์ใหม่หรือไวยากรณ์ ที่ศึกษาก็อยู่ในปัจจุบันนี้เริ่มประกาศใช้ประมาณ 2430 31 32 เลย การคัมภีร์ ไวยากรณ์ชั้นสูงก็เลยถูกทอดทิ้ง ขอโทษไม่ได้ถูกทอดทิ้ง แต่เปลี่ยนบทบาท ของคัมภีร์กัจจายนะหรือมูลกัจจาย ในบ้านเรา บทบาทของมูลกัจจายหรือกัจจายนสูตรเนี่ย เปลี่ยนไป เป็น เรื่องของ ปาฏิหาริย์ นำเอาสูตรมูลกระจาย ไปเป็นคาถาเสกเพื่อให้เกิดเป็นมหาเสน่ห์ เป็นเมตตา มหานิยม หรือถ้าจะเรียกสั้นๆในปัจจุบันเขาเรียกว่าเสกผงอิทธิเจ เพื่อให้เกิดเมตตามหานิยม โดยนำเอาสูตรจากมูลกระจายหรือกระจายนั้นเนี่ย ไปใช้เสกประมาณ80 กว่าสูตร80 กว่าสูตรมีหนังสือแจกอะไรเนี่ยลองตามนิมิต เนี่ยนั้นพอ รุ่นหลังๆขึ้นมาก็เรียนมูลกระจายเหมือนกันแต่ไม่ได้เรียน เพื่อนำไป ให้เกิดความรู้ในการแตกฉาน ในหลักภาษาบาลีแล้วเข้าไปแปลพระไตรปิฎก แต่เรียนมูลกระจายเพื่อไปทำ เป็น เสน่ห์เป็นเวทมนต์คาถา ท่าน ความเสื่อมในเรื่องคัมภีร์สัทธวิเศษในประเทศไทยเราก็เริ่มเสื่อมมา ท่านเมื่อผมมีโอกาสได้รู้จัก ศิษย์วัดท่ามาโอ ในรุ่น แรกๆอย่างเช่น มหาเสรีนี่ นะ เป็นต้นเดี๋ยวนี้ลืมชื่อหลายองค์ก็รู้สึกว่า ท่านมีความรู้ความแตกฉานดีจึงได้ศึกษาถามว่าท่านไปศึกษามาจากไหนกัน ก็ได้ทราบว่าศึกษามาจากวัดท่ามาโอ ก็มีความสนใจ แล้วก็ตั้งใจ ที่จะทำคัมภีร์ ที่มีอยู่ในประเทศพม่าก็คือ ติปิฎกะอภิธานะ หรือพูดง่ายๆว่าพจนานุกรมพระไตรปิฎก จึงได้ขึ้นไปจำพรรษาอยู่ที่วัดท่ามาโอ แล้วก็ได้ ศึกษา ระบบการศึกษา คัมภีร์ทั้งหลาย พร้อมทั้งทำงาน แปลอภิธานะติปิฎกะไปด้วย นั่นจึงมีความ รู้สึกว่าเป็นหนี้บุญคุณ วัดท่ามาโอ ถึงแม้ไม่ได้เราเรียน เรื่องบาลีจนมีความรู้แตกฉานเหมือนอย่างท่านพระมหาประนอมท่านมหาไพโรจน์ท่านมหาสมรักษ์หรือท่าน คุณ รุ่งอรุณท่านคุณเสรีอะไรนี้นะ แต่ว่าไอ้ความรู้ภาษาบาลี ที่มีอยู่เป็นพื้นฐานนี่ก็พอที่จะศึกษาอ่านคัมภีร์เหล่านี้โดยเข้าใจ และในขณะเดียวกัน พร้อม ทั้ง ศึกษาปฏิปทา คือการประพฤติปฏิบัติ ด้านพระวินัย ของ ท่านอาจารย์พระธรรมานันทะไปด้วย มีความรู้สึกว่ามีความเคร่งครัด ในพระวินัยเป็นอย่างดี นะจำได้ ถ้าเป็น พวกเราเนี่ยตอนเย็นๆก็ นมเอยโอวัลตินเอยฉันได้ ไปอยู่ที่นั่น ได้รับเมตตาจากท่านพระอาจารย์ จำได้ให้ท่านมหาไพโรจน์ ตอนนั้นเป็นสามเณรนำน้ำผึ้งมาให้ตอนเย็นๆวันละ2 ช้อน <laughs> นะ ท่านหลายรูปที่รับภาระ มาปรนนิบัติหลวงพ่อจัดท่านอาจารย์จัดให้ มาอุปถากอุปถัมภ์ แต่จากนั้นมาก็มีความรู้ว่า ความรู้ ทั้งปริยัติและปฏิบัติในบ้านเรา มันขาดเยอะ แทบจะกระจุยเลยว่าอย่างนั้นดีกว่า ท่านจึงหันมาส่งเสริม ตั้งวิทยาเขตเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้พระเณร ศึกษาคัมภีร์ไวยากรณ์ชั้นสูง ก็รู้กิเลสมานะทิฏฐิของคน จะให้เขามาเรียนโดยตรงก็คงไม่ได้ ก็ต้องใช้วิธีแรก ก็คือนำเอาไวยากรณ์ชั้นสูงเนี่ย มาทำเป็นหลักสูตรระดับปริญญาตรี เพื่อให้ พระภิกษุ สามเณร ที่รักและต้องการจะศึกษาเข้ามาศึกษา ก็มี นิสิตจบไปหลายรุ่น จะนับว่าเป็นร้อยนะ เท่านั้นก็ยังไม่พอเพราะว่ามันยังมีอีกเยอะที่ ไม่ได้รู้ไม่ได้เรียนแต่จะทำอย่างไร โดยเฉพาะท่านที่มีปริญญาสูง ไม่มีความรู้ความแตกฉาน ท่านจึงได้ปรึกษากัน เพื่อเปิดโอกาสให้ท่านเหล่านั้นเขาได้ มาเรียนรู้ได้รับรส อรรถพยัญชนะ หลักภาษาชั้นสูง ขณะนี้ วิทยาเขตเสนอ หลักสูตรปริญญาเอก เพื่อให้ พระภิกษุสามเณรที่ จบประโยค9มาศึกษา เสนอให้ทำงานวิจัย ตอนนี้เนี่ยหลักสูตร มหาวิทยาลัยรับรองแล้ว และกำลังทำเรื่อง ขอเปิด รับนิสิตระดับปริญญาเอก เข้ามาศึกษา เสนอ วิทยานิพนธ์นะ ที่ในส่วนตัวที่ ได้รับเป็นมรดก ตกมาจากวัดท่ามะโอ ทำให้มีความสัมพันธ์ใกล้ชิด สนิทสนม กันกับศิษย์วัดท่ามะโอ อีกส่วนหนึ่งที่ ผมเอง ถ้าจะว่าไปเนี่ย มันเหมือนกับคนไทยทรยศเมื่อยไม่รู้นะ ที่ว่าทรยศก็คือ ไป นำเอา หลักปฏิบัติ ของ พม่ามา ใช้ คือหลักการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน สายพองหนอยกหนอเนี่ย เพราะผมมีโอกาสได้ปฏิบัติกับวิปัสสนากรรมฐาน กับพระอาจารย์ภัททันตะมหาเถระ ที่สำนักปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานวิเวกอาสม เพราะนั้นด้วย ผลของการปฏิบัติและประสบการณ์ ที่ได้ จากการปฏิบัตินั้นแม้ว่าจะไม่บรรลุถึง สูงสุด เมื่อผมมีโอกาส ได้มี หน้าที่ ก็รู้ว่าอีกแหละก็รู้อีกว่าการปฏิบัติในประเทศไทยเรามันพร่อง ไม่พร่องเปล่าแล้วแตกต่างกันเยอะแยะ จะแก้ไขอย่างไร แล้วก็ แนวปฏิบัติ ตามหลักมหาสติปัฏฐานสูตร แนวของมหาสี ท่านมหาสีสยาดอ ในส่วนมากก็ถูกปฏิเสธ แต่ว่าผลของการปฏิบัติมีอยู่ แล้วก็สามารถพิสูจน์ได้ ผมก็เริ่มนำ แนวปฏิบัตินี้มาฝึก อบรม กำหนด เป็นข้อบังคับ ในเขตปกครองผม ว่าใครจะเป็นอุปัชฌาย์ก็ต้องเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ใครเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดเจ้าวาดก็ต้องเข้ากรรมฐาน แน่รับโครงการจากสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติมาใช้ ก็ใช้ หลักปฏิบัติตามแนว มหาสติปัฏฐานสี่ของท่านมหาศรีสยาดอ ก็เลยตอนนี้ขอโทษไม่ใช่คุย เพื่อกระชอนกันไปทั่วประเทศแล้ว เป็นที่ยอมรับนะ แล้วก็นำเข้าสู่ระบบของมหาวิทยาลัย ให้พระภิกษุ ที่เป็นเจ้าวาด ขอโทษร่างหลักสูตร ระดับประกาศนียบัตร ให้เจ้าอาวาสผู้ช่วยเจ้าอาวาสหรือครูสอนวิทยาธรรมเนี่ย เรียนหลักสูตรประกาศนียบัตรวิปัสสนาภาวนา ตามหลักสติปัฏฐานสี่ แล้วก็มีแนวปฏิบัติ3 เดือน ยังไม่พอ ร่างหลักสูตรปริญญาโท สาขาวิปัสสนาภาวนา นิสิตต้องเข้าปฏิบัติวิปัสสนาภาวนา7 เดือนติดต่อกัน แล้วไปปฏิบัติที่ไหนมาปฏิบัติที่ประเทศพม่า มารุ่นที่แล้วนี่ส่งไปปฏิบัติที่ สำนักปฏิบัติธรรมมหาศรีสยาธร7 เดือน รุ่นแรกเลยไปปฏิบัติที่ ท่าขี้เหล็กเนี่ย7 เดือนเหมือนกัน รุ่นสองนี่ปฏิบัติที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมที่เขาใหญ่ ก็เป็นที่รู้กัน แล้วก็บัดนี้เนี่ย ผมได้รับ มอบหมาย จากกองทุนเล่าเรียนหลวง ซึ่งเป็นโครงการพระราชดำริ สนับสนุน ให้ ฝึกอบรมพระวิปัสสนาจารย์ ฝึกอบรมพระวิปัสสนาจารย์เพื่อไปประจำศูนย์ปฏิบัติ ธรรมที่ทั่วประเทศนะ สำหรับหลักสูตร ประกาศนียบัตรวิปัสสนาภาวนา ประมาณ 3,000 ทุน ซึ่งจะต้องอบรมให้จบภายใน5 ปี กำหนดไว้ปีละ600 รูป แล้วก็ประเด็นหลัก ทุนที่สอง มอบให้เป็นทุนการศึกษาของนักศึกษาปริญญาโท ปีละ25 ทุน แต่ทั้งหมดที่เล่าเนี่ยไม่ใช่ว่าเอามาคุยอวด แต่ให้ท่านทั้งหลายได้ทราบว่า ผมมีความเกี่ยวข้อง กับพระอาจารย์ทั้งสองซึ่งเป็นชาวพม่า และเป็นความเกี่ยวข้องที่ ผมเองก็ขาด ทั้งทางคณะสงฆ์ก็ขาด เป็นคุณสมบัติ ระดับสูงที่พระภิกษุสามเณร ของ เราเนี่ยควรจะต้อง ศึกษาและก็ขวนขวายเป็นอย่างยิ่ง อย่างการสัมมนาพระวินัยในครั้งนี้ เบื้องแรก ที่ผลจะเกิดขึ้นก็คือ ทำให้เราได้ มีความรู้เข้าความเข้าใจถึงพระวินัย ที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ รู้ถึง ประโยชน์ พุทธประสงค์ ของการบัญญัติพระวินัย จากนั้นเราก็จะได้นำไป ประพฤติปฏิบัติ ได้ถูกต้อง ตรงตามพุทธประสงค์ ซึ่งเป็นคุณ ของพระสงฆ์ข้อหนึ่งนะ ที่เราสวดกันอยู่ทุกวัน คืออุชุปฏิปันโนเนี่ย เราสวดกันอยู่ทุกวันว่าเป็นผู้ปฏิบัติตรงเนี่ย คำว่าปฏิบัติตรงปฏิบัติอย่างไร บางทีไม่เข้าใจ บางทีเราก็ลอยหน้าสวดกันเพลินไป เป็นคำสรรเสริญพระ แต่เราอาจจะสูงขึ้นไปว่าเป็น คำสรรเสริญอริยสงฆ์แต่จริงๆนั่น พระสงฆ์แบบปุถุชนเรา ด้วย ปุถุชนเราพระสงฆ์ปุถุชนเราแม้ไม่ ได้ บรรลุอริยผล แต่ก็เป็นปุถุชนที่ปฏิบัติตรง ตรงต่อพระวินัย ตรงต่อหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้คนตรงนี่ถือว่าเป็นผู้มีความซื่อสัตย์ เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้เราจะมอง ดูรอบๆข้างเนี่ย บางทีเราไม่ตรงต่อพระพุทธเจ้า ไม่ตรงต่อพระวินัยไม่ตรงต่อพระพุทธเจ้า ท่านทั้งหลายสังเกตเห็นเถอะ วัดเดี๋ยวนี้เนี่ย อัญเชิญรูปเคารพนอกศาสนามาไว้ในวัด อัญเชิญรูปเคารพนอกพุทธศาสนามาไว้ในวัด รูปนอกพุทธศาสนาอะไรเดี๋ยวนี้มี สร้าง พระพรหม สร้างพิฆเนศ สร้างอะไรขึ้นมาในวัด เพื่ออะไรเพื่อลาภ แต่ว่า พระพุทธเจ้า ไม่ได้ละอายพระพุทธเจ้าเลย มันเป็นการขาดความเคารพ ขาด การปฏิบัติไม่ซื่อตรงต่อพ่อของตัวเอง การกระทำอย่างนั้นก็ผิดวินัยแล้วล่ะ เพราะอะไรมันเป็นอเนสนา อเนสนาแปลว่าการแสวงหาที่ ไม่สมควร ท่านทั้งหลาย ศึกษา พระวินัย ในอภิสมาจาระหรือในเรื่องอโคจร โดยเฉพาะอาชีวะปริสุทธิศีล จะชัดเจนในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้น ผมจึงหวังว่าการสัมมนาพระวินัยครั้งนี้ คงจะสร้างความรู้ความเข้าใจ ในการปฏิบัติตามพระวินัย ให้แก่ท่านทั้งหลาย และ ผู้อื่น ได้มองภาพ เห็นความสำคัญ ของพระวินัย เป็นอย่างยิ่ง ผมก็ขอ อนุโมทนา สาธุการ งานสัมมนาพระวินัยในครั้งนี้ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และ บุญกุศล ที่ผมได้บำเพ็ญศาสนกิจ ตามอำนาจหน้าที่ จะพึงมี ก็ขอ จงมารวมกันเป็นตบะเดชะเป็นภารวะปัจจัยส่งผลให้ ท่านทั้งหลาย จงถึงความเจริญยิ่ง ในพระธรรม วินัย ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเจริญยิ่งด้วยพร อันประเสริฐ สี่ประการคืออายุวรรณะสุขะ พละ ด้วยกันทุกๆท่านเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ
ฮัลโหลก็กราบขอบพระเดชพระคุณท่าน ท่านเจ้าคุณพรหมโมรี นะซึ่งท่านเป็นเจ้าคณะภาคหนึ่งเป็นกรรมการมหาเถรสมาคม นะได้แวะมาเยี่ยมเยียนนะการสัมมนาครั้งนี้ ก็ขอนะกราบขอบพระคุณ นะพระเดชพระคุณเป็นอย่างยิ่ง